ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ลาลีกาสเปน เริ่มต้นกันที่ เพื่อนๆครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนแรง ชนิดที่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการฟุตบอลสเปน โดยเฉพาะกับยักษ์ใหญ่แห่งลาลีกาอย่างเรอัลมาดริด นี่ไม่ใช่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ ไม่ใช่เรื่องของฟอร์มการเล่นในสนาม แต่เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นมาก เป็นเรื่องของโครงสร้างความเป็นเจ้าของสโมสรเลยทีเดียว FlorentinoPerez ประธานสโมสรผู้มากบารมีกำลังจะเสนอการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของสโมสร ซึ่งต้องย้อนไปดูว่าเรอัลมาดริดนั้นก่อตั้งมาแล้วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี และนี่อาจเป็นครั้งแรกที่พวกเขาจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเป็นเจ้าของ มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นและน่าจับตาดูไปพร้อมๆกัน ตอนนี้เรากำลังนับถอยหลังสู่วันสำคัญในประวัติศาสตร์ของสโมสรราชันชุดขาว ถ้าเรานับจากวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันที่ข่าวนี้ถูกเปิดเผยอย่างชัดเจน เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สิบเอ็ด วันเท่านั้น ที่ประธานสโมสรอย่างเปเรซ จะออกมาเสนอรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าของสโมสรไปตลอดกาล ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเรอัลมาดริดในปัจจุบันนี้มีสถานะเป็นอย่างไร พวกเขาคือหนึ่งในสี่สโมสรฟุตบอลอาชีพในลีกสเปน ที่ยังคงมีรูปแบบการบริหารจัดการแบบที่สมาชิกของสโมสรเป็นเจ้าของ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโซชิโอสนั่นเอง พูดง่ายๆ คือ สโมสรฟุตบอลยังคงเป็นของเหล่าแฟนบอลตัวจริง ที่เป็นสมาชิกมาอย่างยาวนาน ซึ่งนี่คือหนึ่งในเสน่ห์ที่สำคัญมากๆของฟุตบอลสเปนเลยก็ว่าได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังจะเปลี่ยนไป สัญญาณแรกของการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะสั่นสะเทือนโลกนี้ เริ่มปรากฏให้เห็นเมื่อประมาณ สิบแปด เดือนที่แล้ว ตอนนั้นมันเป็นเพียงแค่การพูดคุยกันเบาๆ แต่เรื่องราวนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง และมีความชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วในการประชุมใหญ่ของสโมสร FlorentinoPerez เองก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยว่า มีบางอย่างที่กำลังดำเนินการอยู่เบื้องหลังการทำงานของสโมสร และแน่นอนว่าปีนี้การประชุมใหญ่ของสโมสรก็ได้ถูกกำหนดขึ้นแล้ว เพื่อนๆครับ มันจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ และในระหว่างการประชุมใหญ่นี้เอง เปเรซก็ได้เตรียมการที่จะเรียกประชุมที่เรียกว่าการประชุมวิสามัญขึ้นมา ซึ่งในการประชุมวิสามัญครั้งนี้ล่ะครับ เขาคาดหวังจะได้นำเสนอรายละเอียดของรูปแบบใหม่ที่จะนำมาใช้กับสโมสร ต่อหน้าสมาชิกผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน หรือที่เราเรียกว่าผู้แทนของสโมสร เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามาเจาะลึกในรายละเอียดของสิ่งที่เปเรซและทีมงานของเขากำลังคิดอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการพูดถึงหลายรูปแบบที่เป็นไปได้สำหรับการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของของเรอัลมาดริด รูปแบบที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงในวงกว้าง รูปแบบแรกคือ การที่สโมสรอาจจะตัดสินใจขายหุ้นออกไปในสัดส่วน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ให้กับกลุ่มนักลงทุนภายนอก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลยนะครับ มันคือการเปิดประตูให้เม็ดเงินจากภายนอกเข้ามาอย่างมหาศาล นอกจากนี้ยังมีอีกรูปแบบหนึ่งที่ถูกพูดถึงเช่นกัน นั่นคือแนวคิดจะแยกสโมสรออกเป็นสองส่วนที่ชัดเจน ส่วนแรกคือหน่วยงานที่ดูแลด้านกีฬา และอีกส่วนหนึ่งคือบริษัทที่ดูแลด้านเชิงพาณิชย์ อันนี้ก็เป็นโมเดลที่หลายสโมสรในโลกยุคใหม่ เริ่มนำมาใช้เพื่อเพิ่มความคล่องตัวทางธุรกิจ แต่ทว่าเอลชิริงกิโตสื่อดังของสเปนได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ เขาอ้างว่าเปเรสตั้งใจจะเดินหน้าด้วยโมเดลที่แตกต่างออกไป นั่นคือการที่เขาจะเปลี่ยนสถานะของสมาชิกสโมสร หรือโซชิโอสให้กลายเป็นผู้ถือหุ้นของสโมสรนั่นเอง ฟังดูแล้วเหมือนการปฏิวัติเล็กๆเลยนะครับ มันเป็นแนวคิดที่ว่ามูลค่าของสโมสรจะถูกแบ่งสรรปันส่วนให้กับสมาชิก และนี่คือแนวคิดใหม่ที่เปเรสต้องการนำเสนอในการประชุมที่กำลังจะมาถึงนี้ มันเหมือนกับการแจกจ่ายมรดกของสโมสรให้กับสมาชิกทุกคน ซึ่งถ้าเรามองในมุมของแฟนบอล มันก็ดูเหมือนเป็นการตอบแทน และให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของที่แท้จริง ทีนี้เรามาลงรายละเอียดด้านการเงินกันหน่อยครับ แพลนของเปเรสที่จะเสนอต่อที่ประชุม คือการที่สมาชิกเรอัลมาดริดทุกคนจะได้รับส่วนแบ่งการเป็นเจ้าของสโมสร โดยที่สัดส่วนของส่วนแบ่งนี้จะสอดคล้องกับมูลค่ารวมทั้งหมดของสโมสร เราต้องมาดูกันว่ามูลค่าของสโมสรตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ ตามการประเมินของ Forbes ซึ่งเป็นสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือ เขาประเมินมูลค่าของเรอัลมาดริดไว้ที่ตัวเลขมหาศาล นั่นคือ ห้าจุดแปดสาม พันล้านยูโร โอ้โห นี่คือตัวเลขที่น่าตกใจมากๆ และตอนนี้เรอัลมาดริดมีจำนวนสมาชิกทั้งหมดกี่คนกันล่ะ ข้อมูลระบุว่า Los Blancos มีสมาชิกอยู่ทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง คน เมื่อเรานำตัวเลขมูลค่าสโมสรมาหารด้วยจำนวนสมาชิก เราก็จะได้ตัวเลขโดยประมาณว่า หุ้นหรือส่วนแบ่งของสมาชิกแต่ละคนจะมีมูลค่าเท่าไหร่ ตัวเลขทางทฤษฎีในสถานการณ์สมมุตินี้ คือส่วนแบ่งแต่ละส่วนจะมีมูลค่าเกือบ หกหมื่นหนึ่งพัน ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เป็นเงินจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว นี่คือมูลค่าของความเป็นเจ้าของสโมสรที่ถูกประเมินไว้ แต่เพื่อนๆครับ แผนการนี้ไม่ได้มาพร้อมกับอิสระทางการเงินแบบสมบูรณ์นะครับ เพราะทางเอลชิรินกิโตได้อ้างว่า สมาชิกของสโมสรจะไม่สามารถขายหุ้นของตนให้กับบุคคลภายนอกได้ นี่คือข้อจำกัดที่สำคัญมากๆในโมเดลนี้ เพราะทำไมต้องมีข้อจำกัดนี้ เป้าหมายหลักของการกำหนดเงื่อนไขนี้คือ เพื่อป้องกันไม่ให้สโมสรตกไปอยู่ในมือของกลุ่มทุนต่างชาติ มันเหมือนการสร้างรั้วกั้นเพื่อรักษาจิตวิญญาณความเป็นมาดริดิสตาเอาไว้ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่า ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เม็ดเงินจากต่างประเทศได้เข้ามามีอิทธิพลอย่างสูงต่อสโมสรฟุตบอลชั้นนำทั่วยุโรป ดังนั้นแผนของเปเรซจึงมุ่งเน้นที่จะรักษารูปแบบการเป็นเจ้าของโดยสมาชิกเอาไว้ แต่เป็นการปรับปรุงโครงสร้างให้มันมีความทันสมัยมากขึ้น อย่างไรก็ตามก็ยังมีคำถามอยู่ว่า ภายใต้โมเดลปัจจุบันนั้น การที่สโมสรจะตกไปอยู่ในมือของทุนต่างชาติ มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร นั่นเป็นประเด็นที่ยังไม่ชัดเจน และอาจจะต้องมีการชี้แจงเพิ่มเติมในที่ประชุมใหญ่ ทีนี้มาดูกันที่ดราม่าภายในสโมสรกันบ้างครับ เพื่อนๆครับ แผนการที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่และเปลี่ยนแปลงโลกเช่นนี้ ย่อมมาพร้อมกับความขัดแย้งและคำถามมากมาย มันเป็นเรื่องธรรมดาของการบริหารองค์กรขนาดใหญ่ และแน่นอนว่าแผนของเปเรสก็เป็นที่ถกเถียงอย่างมากจริงๆ และที่สำคัญคือ FlorentinoPerez ได้รับแรงต้านจากภายในสโมสรเองด้วย เรามาดูฝ่ายที่เห็นด้วยกันก่อนนะครับ แน่นอนว่าตัวของ FlorentinoPerez เอง และอานัสลาการีซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของเขา ทั้งสองคนนี้ดูเหมือนจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ที่จะเดินหน้าไปสู่โมเดลใหม่นี้ พวกเขาอาจจะมองเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเข้าสู่โลกฟุตบอลสมัยใหม่ และอาจจะมองว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นประโยชน์ในระยะยาวต่อความมั่นคงของสโมสร แต่ในทางกลับกันฝ่ายต่อต้านก็มีบุคคลสำคัญระดับบิ๊กเนมอยู่ในนั้นด้วย หนึ่งในนั้นคือโคเซ่อังเคลซานเชส ผู้จัดการทั่วไปของสโมสร ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นหนึ่งในมือขวาคนสำคัญของเปเรสในการบริหารงานด้านอื่นๆ แต่ในเรื่องนี้โคเซ่อังเคลซานเชสกลับแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้ นอกจากนี้บอร์ดบริหารส่วนใหญ่ก็ดูเหมือนจะอยู่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเช่นกัน รวมไปถึงบุคคลที่ใกล้ชิดกับประธานสโมสรมากที่สุดคนหนึ่ง นั่นคือเอนริเก้ เปเรส ซึ่งเป็นน้องชายของ FlorentinoPerez เอง การที่คนใกล้ชิดและคนในบอร์ดบริหารส่วนใหญ่แสดงท่าทีต่อต้าน มันแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับโครงสร้างธรรมดา แต่เป็นการตัดสินใจที่เดิมพันสูงมากๆ และด้วยแรงต้านที่เกิดขึ้นภายในนี้เอง มันจึงมีกระแสข่าวที่ว่า FlorentinoPerez อาจจะกำลังพิจารณาเรื่องนี้ใหม่อีกครั้งก็เป็นได้ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับ การเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นเจ้าของสโมสร มันจะต้องได้รับการอนุมัติจากสมาชิกของสมาชิกเท่านั้น ซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องมีการจัดให้มีการลงประชามติขึ้น เปรียบเสมือนการส่งบอลลูกสุดท้ายไปให้แฟนบอลในสนาม ไม่ว่าบอร์ดบริหารจะเห็นต่างกันอย่างไร สุดท้ายแล้วอำนาจในการตัดสินใจที่แท้จริงก็ยังคงอยู่ในมือของโซชิโอส มันเป็นเรื่องที่น่าติดตามชมมากๆว่า ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนั้น การประชุมวิสามัญจะออกมาในรูปแบบใด และ FlorentinoPerez จะสามารถโน้มน้าวใจสมาชิกผู้มีสิทธิ์ลงคะแนน ให้เห็นด้วยกับแผนการปฏิวัติสโมสรของเขาได้หรือไม่ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในลาลิก้า นอกจากนี้ยังมีข่าวคราวที่เกี่ยวข้องกับผู้เล่นของเรอัลมาดริดเองอีกด้วย อย่างเช่น มีข่าวการบรรลุข้อตกลงสำหรับการย้ายออกของกองหน้าคนหนึ่ง ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคม ซึ่งรายละเอียดการย้ายออกนี้ถูกรายงานเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า หรือแม้กระทั่งความคิดเห็นของผู้จัดการทีมเก่งอย่างคาร์โล อันเชโลติ เขาได้ออกมาแสดงความเห็นว่าผู้เล่นของเรอัลมาดริดอาจจะได้รับประโยชน์จากการย้ายทีม ซึ่งความคิดเห็นนี้ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า แต่ประเด็นใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเป็นเจ้าของสโมสรนี่แหละครับ มันเป็นเหมือนการหยั่งเชิง ระหว่างการรักษารูปแบบดั้งเดิมของฟุตบอลสเปน กับการก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ที่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลในการแข่งขัน และในฐานะผู้เชี่ยวชาญ ผมขอบอกเลยว่า นี่คือการตัดสินใจเชิงธุรกิจที่หอมหวาน แต่ก็ต้องแลกมากับการต่อสู้ทางจิตวิญญาณของแฟนบอลด้วยเช่นกัน การที่สมาชิกจะได้เป็นเจ้าของหุ้นที่มีมูลค่าเกือบ หกหมื่นหนึ่งพัน ยูโรต่อคน มันเหมือนการได้รับกุญแจทองคำไขไปสู่ห้องเก็บสมบัติของสโมสร แต่ขณะเดียวกัน
พวกเขาก็ถูกจำกัดไม่ให้เอากุญแจนั้นไปขายให้กับใคร เพื่อรักษาความบริสุทธิ์ของสโมสรเอาไว้ มันเป็นการเล่นกับสมดุลที่ยากยิ่งมากๆ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร เรอัลมาดริดก็กำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่ที่น่าจับตามองอย่างยิ่งครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวเรอัลมาดริด พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ